สวัสดีครับ มื้อนี้ก็พามาเบิ่ง ม่วงหิมพานต์นะครับ อัปเดตจากคลิปที่แล้วนะครับ ตอนที่ ยังเป็นลูกอ่อนอยู่นะครับ ตอนนี้ก็ได้สุกแล้วนะครับ สุกแดงเต็มต้นแล้วนะครับ ตัวนี้ก็ได้เก็บไปหลายเทื่อแล้วนะครับ ผมก็บ่ได้มาถ่าย ก็จะมีแต่ พี่สาวนะครับ มาเก็บกับแม่นะครับ ครับเดี๋ยวผมพา มาเบิ่งนะครับ อ่าพวกนี้เป็น เป็นหน่วยที่มันหล่นลงเองนะครับ หล่นลงเอง ถ้าบ่ได้มาเก็บมันก็จะแห้งครับ มันก็จะแห้ง แต่ตัวนี้ก็เก็บง่ายครับ มันจะบ่เปื้อนมือเรา นะครับ ถ้าเป็น ลักษณะนี้ก็ จะเปื้อนมืออยู่ครับ เวลาเก็บ นี่ครับเราก็จะเก็บเอาตัวนี้มันนะครับ ตัวแดงๆนี่เราก็บ่ได้เอานะครับ ส่วนมากก็เอาโยนให้งัวกินแหล้วครับงัวก็ กินดีครับ มัก เลยแหละครับ เดี๋ยวผมพา ย่างไปเบิ่งเรื่อยๆนะครับ เก็บขายไปหลายเทื่อแล้วครับ เพราะว่า ผมก็บ่ได้มาถ่าย นะครับ นี่ครับเอื้อยเพิ่น มา สั่นลงไว้นะครับ เป็นแดงเต็มพื้นอยู่ เดี๋ยว ถ้าเพิ่นมาเก็บนะครับ นี่ครับตัวนี้ก็ อันนี้ไง โอ้หล่น นี่ครับ ตัวนี้ก็ เมล็ดใหญ่อยู่นะครับ ต้นนี้ ปีนี้ราคาก็ บ่ค่อยดีเท่าที่ควรนะครับ ราคาบ่แพง แต่ก็ พอได้อยู่ครับ เพราะว่าเราบ่ ได้ใส่ปุ๋ยบ่ได้รดน้ำมันนะครับ เพราะว่าเราบ่ได้มีต้นทุน ในการ ปลูกนะครับ ก็ปลูก ถิ้มไว้ครับ ฮอดฤดูกาลเก็บก็ ค่อยมาเก็บเอานะครับ มันก็สร้างรายได้ ได้อยู่นะครับ สร้างรายได้ภายในครอบครัว ก็พอได้ซื้อ กับข้าวนะครับ ซื้ออาหาร แต่คันเราบ่ได้ เก็บมันมันก็จะหล่นลงมาเองนะครับ ถ้ามันสุกงอม มันก็จะหล่นลงมาเอง เดี๋ยวผมพาเบิ่งพวกที่ มันหล่นลงเองนะครับ นี่ครับพวกที่หล่นลงเอง นี่ลักษณะนี้มันจะ มันจะเก็บง่ายนะครับ เพราะว่ามันแห้งแล้วมันก็ จะบ่ค่อยเปื้อนมือเราปานใดนะครับ เพราะเราก็จะเก็บเอาแต่ ตัวเมล็ดมันนี่นะครับ เอาไปขาย นี่ก็ มีแม่ค้ามารับซื้อถึง หน้าบ้านเลยนะครับ ครับเดี๋ยวผมพาย่างมาเบิ่ง อีกต้นหนึ่งนะครับ นี่ครับก็หล่น นี่นะครับ พวกที่ นี่เราก็จะ สั่นเอานะครับเอาไม้เกี่ยวมาเกี่ยวเอาให้มันหล่นลง เพราะมันสุกแล้วนะครับ แต่มันบ่ทันได้สุกงอมถ้าสุกงอมจะหล่นเองนะครับ แต่ว่าเราได้มาเก็บแล้วเราก็จะ จัดการเก็บไป รอบเดียวเลยนะครับ รอบหน้าอีก สามสี่มื้อเราก็มาเก็บอีกนะครับ สามสี่มื้อ ก็มาเก็บก็จะ สุกขึ้นมาคราวเดียวนะครับมันสุกขึ้นมา พอได้มี เงินเก็บนะครับ เงิน ได้เงินใช้จ่าย ซื้ออาหาร จ่ายค่าไฟ เติมน้ำมันรถนะครับ จะพามาเบิ่ง ต้นไม้นะครับ เดี๋ยวชมกันไปเรื่อยๆนะครับ ตัวนี้ก็ เป็นเมล็ดใหญ่นะครับนี่ใหญ่ เท่าฝ่ามือเลยนะครับ แต่มันแห้ง บ่หลายนะครับมันแห้งบ่ดก ต้นใดมัน เม็ดใหญ่มันก็จะ บ่ค่อยหลายนะครับ นี่ครับลูกอ่อน นี่ตัวนี้อีกสามมื้อก็จะสุกนะครับนี่ อีกสามมื้อนี่ก็จะเป็น ลักษณะแนวแนวนี้ก็เก็บได้แล้วครับ ตัวนี้ก็เก็บได้แล้ว เดี๋ยวพามาเบิ่งต้น น้อยๆนี่ก็ มีหน่วยคือกัน ต้นน้อยๆนี่ก็จะ เป็นหน่วยคือกันนะครับ แต่ตัวนี้เกิดเองครับ เป็นหล่นลงมาจากต้นแม่มันนะครับ หล่นลงมาก็จะเกิดเอง ตัวนี้ก็เม็ดบ่ค่อยใหญ่ปานใดนะครับ เพราะต้นยังบ่ทันสมบูรณ์ สมบูรณ์ก็สิใหญ่กว่านี้อีกนิดนึงนะครับ เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมพาไป เบิ่ง วิธีการ เก็บนะครับ วิธีการเก็บวิธี เก็บแยกเมล็ด นะครับ ครับเดี๋ยวติดตามชม กันเลยนะครับ ครับเดี๋ยวผมจะ พามาเบิ่งวิธีการ เก็บคัดแยก เมล็ดนะครับเมล็ดของ มะม่วงหิมพานต์นะครับ ตัวนี้ก็หล่นลงมาเองนะครับ เดี๋ยวผมก็จะเก็บเอา ในลักษณะนี้นะครับใส่ ถังนะครับเดี๋ยวค่อย ค่อยเอาไป เก็บแยกอีกเทื่อหนึ่งนะครับ ตัวนี้จะง่ายนะครับเพราะว่าเราบ่ได้ ไปเกี่ยวอยู่ต้นมัน มันหล่นลงมาเองนะครับ ในลักษณะนี้เราก็จะ เก็บเอานะครับให้มันอยู่ต่ำ ถ้ามันอยู่สูงเราก็ค่อย ใส่ไม้สอยลงมานะครับ ลักษณะนี้มัน อยู่ต่ำเราก็เก็บเอาเลยนะครับ ใส่ถุงมือนำครับ กันบวก กันยางมันนะครับ ยางมัน ก็จะกัดมือนะครับ นี่ครับ เมื่อนั้นฝนตกครับฝนตกมัน มันล่มนะครับมันก็จะล่นลงมาเองนะครับ ถ้ามันสุกงอม ครับเดี๋ยวผม ขออนุญาต เก็บก่อนนะครับเดี๋ยวผมมาถ่าย ให้ชมต่อนะครับ ครับเดี๋ยวมา เก็บแยก ระหว่างเมล็ดกับ ตัว หน่วยมันนะครับ นี่ครับ เราก็จะเก็บเอา เฉพาะตัวนี้มันนะครับ เห็นบ่ นี่ครับตัวนี้ครับที่มันจะขายได้นะครับ ตัวแดงๆเราก็บ่เอานะครับเราก็เอาเฉพาะตัวนี้นะครับ ตัวแดงๆเราก็เอา ให้พวกวัวก็ได้ครับ ถ้าไผมีวัว นะครับเราเก็บคัดแยกเอาเฉพาะตัว เมล็ดมันนะครับ เก็บออกให้ สะอาดนะครับ นะครับ ปิด ตัวเอาแต่ตัวเมล็ดนะครับต้นเราก็เอา เอาออกให้สะอาดนะครับ นี่ครับถ้ามันแห้งมันแห้งลักษณะนี้มันก็จะปิดง่ายนะครับ หนึ่งบ่เปื้อนมือนะครับ ถ้าเปื้อนมือบ่คันมือนะครับ ใส่ถุงมือ ป้องกันยางมันนำนะครับ ถ้าไผมี พื้นที่ว่างก็ ลองหา พันธุ์ไปปลูกเบิ่งครับ ปลูกต้นหนึ่งสองต้นก็ พอได้ขายอยู่นะครับ นี่ครับ พื้นที่ว่างตาม คันนานะครับริมคลองริมถนน ตัวนี้ก็จะปลูกอยู่ ริมถนนนะครับ ก็ปลูกมาหลายปีแล้วครับ ก็จะให้ผลผลิตทุกปีนะครับ ปีนี้ก็ ออกหลายอยู่ครับ เก็บไปขายหลายรอบแล้วนะครับ ขนาดก็จะแตกต่างกันนะครับเพราะว่า มันก็จะเก็บมาจาก หลายต้นนะครับ ก็มีอันใหญ่อันน้อยปะปนกันไปนะครับ แต่เมล็ดใหญ่เพิ่นก็คันเราคัดแยก ออกอีกก็จะเป็น ราคาหนึ่งนะครับ ตัวขนาดกลางก็อีกราคาหนึ่งนะครับ เวลา เราขายให้ แม่ค้าเพิ่นก็จะ ซื้อตาม ขนาดนะครับ หรือว่าคันไผ บ่แยกเราก็เก็บขายแบบ เมล็ดรวมไปเลยนะครับ เดี๋ยวเอาโยนไว้ให้ งัวกิน ตัวนี้ก็จะออก เฉพาะหน้าแล้งนะครับ เฉพาะหน้าแล้ง ก็จะเป็นลูกอ่อนอยู่ประมาณเดือน ปลายเดือนกุมภานะครับ มีนาก็จะเริ่ม เปลี่ยนสีสันนะครับ ปลายเดือนมีนาหาเมษานี่ก็จะเก็บผลผลิตแล้วนะครับ อันนี้ก็เหลืออีกอยู่บ่หลายนะครับ ประมาณกลางเดือนนี้ผมก็คิดว่าน่าจะ หมดแล้วนะครับ ว่าเข้าหน้าฝนก็ ราคามันก็ลงนะครับเพราะว่าถ้า เมล็ดมันดำมันบ่สวย ราคามันก็จะลงนะครับ นี่ครับ เราเก็บเอาเมล็ดมัน ตัวเนื้อมันเราก็เอาให้วัวนะครับ วัวก็ มักเลยแหละครับ ของมักมันเลย ก็สิ รสชาติหวานนำนะครับ มันเป็น รสชาติหวานนำงัวมันก็ จะมักนะ อันนี้ก็มาตัวเดียว แต่ว่าส่วนมากก็ เวลามันมาก็มาหลายนะครับ มาหากิน บางเทื่อก็ คาให้เขาเก็บกินเองมันจะกัดพวกเมล็ดมันครับ เมล็ดจะแตก เมล็ดจะแตกมันจะขายบ่ได้นะครับ อันนี้เราก็เฮ็ด อ่า ล้อมลวดกันไว้นะครับ เพื่อบ่ได้ให้เขามากัดเมล็ดของเรานะครับ เราเก็บเมล็ดมันแล้วค่อยโยน ตัวเนื้อแดงเนื้อ ให้มันกินนะครับ ในการเก็บเราก็จะเก็บแยกตัวเมล็ดออกจากตัวเนื้อนะครับ เพื่อจะเอาเมล็ดไปจำหน่ายนะครับ พวกตัวเนื้อมันเราก็ เอาทิ้ง ให้วัวกินนะครับ ครับเดี๋ยวผม จะเก็บ ตัวห้องกองนี้ก่อนนะครับ และผมจะ ไปอัปเดตให้เบิ่งว่า ได้น้อยหลายแค่ไหนนะครับ เพราะว่า มื้อนี้ก็อากาศดีนะครับ ผมก็ว่าน่าจะเก็บได้หลาย เท่าที่ควรอยู่ เพราะว่าถ้าอากาศมันร้อนมันก็คนมันก็เพลียนะครับ ครับเดี๋ยวค่อยไปเบิ่งกันนะครับ ว่าจะได้น้อยหลายแค่ไหนนะครับ ครับนี่ก็ ไปเก็บมานะครับ ก็จะเอามา ชั่งรวมกันนะครับ กับตัวไปเก็บ ไว้อีกรอบหนึ่งนะครับ เดี๋ยวก็เอาเอาเทใส่กันนะครับ เดี๋ยวผมจะชั่ง ให้เบิ่งนะครับว่าได้จักกิโลนะครับ นี่ครับคอยลุ้นกันนะครับ ว่าจะได้จักโลนะครับ นี่ครับได้ทั้งหมดอยู่สิบสามกิโลนะครับ สิบสามกิโล ก็ อากาศดีนะครับ ก็เก็บได้หลายอยู่ครับมื้อนี้ ถ้ามื้อใดอากาศร้อนก็ คงจะบ่ได้หลายส่ำนี้นะครับ ครับถ้าไผจะเอาไปขยายพันธุ์นะครับ ก็จะเอาเม็ดลักษณะแบบนี้นะครับ ไป เอาไปเพาะกล้าลงถุงนะครับ เอาดินเตรียมดินใส่ถุงนะครับ แล้วก็เอา ตัว เมล็ดไปเสียบเสียบไว้เลยนะครับ แล้วก็รดน้ำเช้าเย็นนะครับ ประมาณสองอาทิตย์มันก็จะ งอกนะครับ งอกขึ้นมา ถ้าจะปลูกก็จะเป็น หน้าฝนล่ะครับ มันจะปลูกง่าย เพราะว่ามัน เราบ่ต้องคอยรดน้ำหลายนะครับ ครับผมก็ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับ หวังว่า จะเป็นแนวทางสำหรับที่ไผกำลังที่อยากจะปลูกอยู่นะครับ ครับก็ลองเอาไปปลูกเบิ่งก็ได้นะครับ เพื่อจะ สร้างรายได้นะครับ คลิปนี้ผมก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณที่รับชม และติดตามนะครับ เดี๋ยวค่อยรับชมกันในคลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ